ต่อกันเลยครับ เปลี่ยนแล้วครับ ซึ่งครับนี่เกียร์2ยังครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับเปลี่ยนเกียร์อยู่ที่ 2,000 เนาะ สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมาชม Isuzu Mu-x นะครับ 2021 นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาทดสอบว่าการเปลี่ยนเกียร์ของ Isuzu Mu-x จะเปลี่ยนที่รอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชม รถ Isuzu Mu-x ครับ 2021 นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดู ว่าการเปลี่ยนเกียร์ของ Isuzu Mu-x ตัวใหม่ปี 2021 เปลี่ยนที่รอบเท่าไหร่ครับแต่ละเกียร์นะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ P นะครับ ดูคอนโซลก่อน สวยงามครับ หน้าจอก็จะมีบอกว่า คำเตือนนะครับ คือไม่สามารถใช้ได้ขณะที่ รถเคลื่อนที่จะใช้ได้เฉพาะตอนที่รถหยุดนิ่งครับเรากดตกลง แต่ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ปกตินะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาไล่ดูตั้งแต่ฝั่ง ผู้โดยสารนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สวยงาม สีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำเงานะ ช่องแอร์ก็จะเป็นโครเมียมนะครับครอบไว้ แล้วไล่เส้นสายมาสวยครับ กลางก็จะเป็นโครเมียมครับลายยาวมาเลยนะ ถึงตรงนี้เลย ถึง ก็เรียกแผงคอนโซลก็คือปรับโหมดต่างๆครับ พวกแอร์พวกอะไร แล้วก็จะไล่มาจากตรงนี้นะ เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยช่องแอร์ นี่ครับยาวมาตรงนี้ เดี๋ยวเริ่มดูมาจากฝั่งนี้เลยครับ คอนโซลหน้าครับ จะยาวมา ครับหน้าจอ พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มกด ต่างๆนะ นี่ครับ ไม่ครับดูสีสันสวยงามครับ จะเป็น สีดำเงาเหมือนกัน Piano Black ช่องแอร์ก็เป็น โครเมียม ครอบเหมือนกัน เสียงเครื่องยนต์ก็ ดังมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า ปกติเนาะ นี่ครับ ไอ้นี่ไฟสีส้มๆนี่สีแดง เป็นแอร์แบ็กนะครับถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถปิดได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยแถวที่2แล้วก็แถวที่3เนาะ
จะเป็น
เขาเบาะสีน้ำตาลเหมือนกันเนาะ มี เข็มขัดทุกจุดนะครับทุกที่นั่งนะครับ ด้านแถวที่2จะมี3แล้วก็แถวที่3จะมีอีก2ครับ ระบบ safety นี่จัดเต็มนะครับแอร์แบ็ก มีถุงลมนิรภัยนะครับ6ลูกเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลย มาเริ่มเปิด สวิตช์แอร์ก่อนเลยนะครับ คือกดที่ auto ปุ๊บ ก็จะขึ้นให้หมดเลย แต่เราต้องเปิดแอร์ด้วยนะอันนี้จะมีเฉพาะพัดลมนะครับ ก็คือตรงนี้ครับที่มีเขียนว่า A/C นะ แอร์ถึงจะทำงานนะครับถ้าไม่เปิดแอร์ก็ไม่ทำงานนะ แล้วก็ ถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ มันจะสามารถ ปรับแยกซ้ายขวาอิสระได้ก็คือนี่ ปรับขึ้น26ฝั่งโน้นก็ยัง26เหมือนเดิมนี่ 26.5 27แต่ถ้าเรากดลงปุ๊บก็คือถ้าตัวหนังสือเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันหายไปเนี่ยก็คือถ้าเรากดปุ๊บมันก็27เท่ากัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากดตรงนี้นี่ แล้วมีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้นะครับ มันสามารถปรับแยกได้เห็นไหมปรับฝั่งนี้ลง25 25อันนี้27อันนี้25อันนี้เท่ากันละเรากดออกก็ได้ ส่วนถ้าเรากดตรงนี้นะ ตรงใบพัดรูปใบพัดนี่พัดลมนะครับถ้าเรากด ปุ๊บ จากคำว่า auto มันจะหายไป ทีนี้เราสามารถปรับแรงลมได้แต่ถ้าเรากด auto ปุ๊บ ลมก็จะเบาลงก็คือเขาจะปรับตามอุณหภูมิด้านนอกนะ ซึ่งตอนนี้นะครับอุณหภูมิด้านนอกก็อยู่ที่28องศานะครับ นี่วัดจากในรถเลยนะครับ เรือนไมล์สวยงามครับหน้าจอใหญ่ครับหรูหราสวยงาม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ว่า วันนี้จะทดสอบนะครับว่า Isuzu Mu-X 2021 ในการเปลี่ยนเกียร์ ออโต้6 สปีดจะเปลี่ยนที่รอบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู โอเคครับงั้นมาเริ่มกันเลย อันนี้จะมีล็อก central lock นะครับอัตโนมัติเมื่อรถเคลื่อนที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคครับเริ่มเลยครับ อันนี้อยู่ที่เกียร์ D นะครับน่าจะเป็นเกียร์ 1นะ นี่อยู่ที่โหมดเกียร์1นะครับ โอเคครับอันนี้อยู่ที่เกียร์1นะครับนี่เกียร์2ยังครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับเปลี่ยนเกียร์อยู่ที่ 2,000 เนาะเมื่อกี้มีได้ยินเสียงนะครับรถล็อกไปแล้ว นี่ครับเปลี่ยนเกียร์อยู่แล้วจะเปลี่ยนทุก 2,000 รอบนะครับ เหมือนจะเปลี่ยนช้านะผมว่าน่าจะเปลี่ยนสักประมาณ 1,800 นะครับตอนนี้น่าอยู่ประมาณเกียร์3นะครับเดี๋ยวดู ไปแล้วครับเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้เกียร์4นะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับนี่ ยังครับ นี่เปลี่ยนแล้วครับเกียร์5จะเปลี่ยนทุก 2,000 รอบนะครับสังเกตดูครับ ต่อกันเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนแล้วครับ สังเกตดูจะเปลี่ยนทุก 2,000 รอบนะครับเกียร์ของ Isuzu Mu-X ตัวใหม่เนี่ย แต่การเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth ดีนะครับ ไม่กระตุกแต่ไม่ได้ว่าไม่มีกระตุกก็กระตุกนิดนึงนะ แต่ก็พอรู้สึกได้ครับว่าเปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนทุก 2,000 รอบนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคไหมสำหรับขาซิ่ง สำหรับการเปลี่ยนเลนนะครับ Isuzu จะมี สมมติว่าเราตีไฟเลี้ยวนะครับ แค่กดลงครั้งเดียวเขาจะกระพริบให้3ทีนะครับ นี่ครับสังเกตดูนะ ยกขึ้นทีเดียว เขาก็จะเปลี่ยนให้ ก็คือเขาจะกระพริบ3ครั้งนะครับสำหรับเสียงลมที่เข้าห้องโดยสารก็ ถามว่าดังไหมก็พอประมาณนะครับ สำหรับรถ รุ่นนี้ก็เพราะว่าเป็นรถตัวยกสูงเนาะ ก็จะมีเสียงลมเข้ามาปะทะแรงอยู่นะครับ รอบจะเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 รอบปุ๊บนะครับจะเปลี่ยนเกียร์จะเปลี่ยนทันทีเลย สังเกตดู นะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้ว รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ประมาณพันไม่ถึงพันครับ900นะครับ อันนี้เป็นรอบปกตินะครับขณะจอด อันนี้เป็นหน้าจอเรือนไมล์ปกตินะครับ หลังจากที่ดับเครื่องยนต์เสร็จ สำหรับคลิปนี้ครับก็พูดถึงการเปลี่ยนเกียร์ของ Isuzu ซึ่งจบเรียบร้อยนะครับก็คือสรุปได้ว่า เปลี่ยนอยู่ที่ 2,000 รอบนะครับ ประมาณ 1,900 เกือบ 2,000 นะครับแต่เมื่อกี้ทดสอบมาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ